การแรปของ LISA BLACKPINK ทำไมเด็กจีนเกาหลีญี่ปุ่นถึงไม่ใกล้เคียงเลย กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ ทำไมการแรปของลิซ่าเด็กจีนเกาหลีญี่ปุ่นถึงเทียบไม่ได้เลยนะฮะ ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผมความเห็นที่หนึ่งนะฮะได้ตอบกลับว่า ว่าง่ายๆนะคนของเรามันแก่พรรษากว่าไงและก็อยู่ที่ประสบการณ์และการฝึกฝนส่วนปลายทางนั้นก็แล้วแต่ใครจะชอบแบบไหนมากกว่าก็เท่านั้นเอง ความเห็นที่สองนะฮะ การแรปลิซ่ามันก็เหมือนการเต้นของลิซ่าที่ดูง่ายๆแต่จริงแล้วโคตรยากเลยฉะนั้นจะให้เหมือนกันทุกอย่างมันก็เป็นเรื่องยากอีกอย่างโดยธรรมชาติแล้วคนที่ร้องแรปจะใส่ความเป็นตัวเองมากกว่าจะเป็นคนอื่นและข้อสำคัญที่สุดคือผู้เข้าแข่งขันไม่มีความจำเป็นต้องทำเหมือนขนาดนั้นด้วยแค่ใกล้เคียงที่สุดก็น่าจะเพียงพอแล้วนะ ความเห็นต่อไปนะฮะ ความสามารถเฉพาะตัวโทนเสียงแต่ละคนไม่เหมือนกันการฝึกฝนและเทคนิคปล่อยความเป็นตัวเองออกมาดีกว่าลิซ่าฝึกมานานก็เหมือนสะสมเทคนิคและประสบการณ์มันเลยดูโปรดู unique ส่วนเด็กฝึกต้องใช้เวลาก็จะเก่งขึ้น จริงๆแล้วไม่อยากให้ตั้งกระทู้แบบนี้เกี่ยวกับน้องลิซ่าเลยสงสารเพราะคนไทยหรือแม้แต่บิงบางคนเองเขาเรียกตัวเองว่าบิงได้ยังไงเขาจะหมั่นไส้น้องเอาคนพวกนี้ไม่ค่อยยอมรับความ mass ความ fierce และความเอกลักษณ์ของน้องเท่าไหร่ทั้งๆที่หลักฐานก็ทนโท่อยู่นะแต่คนมันไม่ชอบอ่ะนะถึงจะคนไทยด้วยกันมันก็ไม่ภูมิใจหรอก ส่วนพวกเราเรารับรู้ในความสามารถของน้องแล้วมันเป็นเอกลักษณ์มากแต่พวกไม่ยอมรับมันก็ไม่ยอมรับหรอกมันจะพลอยหมั่นไส้แล้วแซะเป็นเสียมเลยแหละ ไปต่อกันอีกความเห็นต่อไปเลยนะครับผม ลิซ่าบูมบาย่าเนี่ยเพลงเดบิวต์เลยลิซ่าก็เป็นเด็กฝึกที่เพิ่งออกกล้องเหมือนกันเอาประสบการณ์อะไรมาเยอะแยะฝึกมาเหมือนกันหรือเด็กฝึกเพิ่งหัดแรปเมื่อวานอ้างดีจังสแตนตึกชมพูที่คอยมาเนียนแซะอยู่บ่อยๆเนี่ยได้ดูสารคดีที่ลิสมันแรปตั้งแต่เป็นเด็กฝึกหรือเปล่ามันก็ปังตั้งแต่ยังไม่เดทด้วยซ้ำ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างล่ะครับสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผมคลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ